ฮัลโหล สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้ว วันนี้นะคะเรามาอยู่ในเกม Liftopia Music File ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะจ๊ะ เข้าไป วันนี้เราคะจะมาล้วงความลับบ้านใหม่ ที่จะไม่ได้ออกอากาศนะคะ ไม่หาไม่เจอแล้วแหละนะ ก็เลยไม่รู้นะคะ คือไปไหนวะเนี่ย คือมันมีบ้านใหม่นะคะทุกคน บ้านใหม่ตรงไหน บ้านใหม่นะคะ ตรงนี้ค่ะ มันเป็น วี ไอ พี สำหรับคนที่อยากจะซื้อ วี ไอ พี ก็ซื้อได้นะคะ แต่เต็มไม่ซื้อค่ะ เต็มจะดูบ้านหลังนี้ค่ะ อย่ามาเหยียบบ้านฉันนี่ยะ <laughs> ค่ะก็ความลับบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจนไปถึงชั้นนี้เป็นชั้นศิลปินค่ะ กดไปที่ตรงรูปดาวสีฟ้าๆเนี่ย เออ นี่นะคะ เราก็ขึ้นไปชั้นบนกันค่ะ อุ้ย ทำไมอยู่ดีๆก็โดนนะ ขึ้นไปชั้นบนกันนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาไปตรงนี้นะ แล้วก็ อุ้ย ตรงไหนกันแน่ ต่อเล่น ก็ให้ขึ้นไปบนนี้นะคะ นี่ก็คือเต็มไอ้นั่นไว้แล้วนะ ก็ให้เรานะคะ เข้าไปในนี้เลย ก็คือวางสีฟ้าไว้ตรงนี้นะคะ เข้าไป นี่ มันจะเป็นแบบสวยอะ มันเป็นเหมือนหนองน้ำนะคะ ที่เราสามารถมาแบบนั่งชมวิวได้ด้วยนะ คือดีอะ คือมีสมบัติใต้ทะเลด้วยอะ โอ้มีปลาด้วยนะคะทุกคน ไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดา คือมันเป็นห้องใต้ทะเลนะคะทุกคน ความอันนี้ก็คือความลับบ้านใหม่ของหลังนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า